โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมเป็นอันเร่งด่วนเลยทีเดียวนะฮะกับคันนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้อย่างที่เห็นนะฮะมาช่วงสายๆวันนี้ช่วงบ่ายสามไปสี่เคลือบเสร็จแล้วนะครับเบอร์แรกเบอร์แรกหลังจากเคลือบเบอร์แรกเสร็จเราจะเข้าห้องอบอย่างที่ท่านเห็นนะฮะเราพามาดูงานกันเล็กน้อยนะครับโชคดีเลยนะฮะมาดูกันช่วงนี้ก็จะได้เห็นความเงาของสีขาวนะครับในที่ร่มเห็นไหมว่าเงาเพียงใดนะอันนี้เป็นเพียงเบอร์แรกเท่านั้นนะครับที่ทำการเคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกสักครู่หนึ่งนะฮะเราจะเอารถเข้าอบไปในห้องอบอินฟราเรดนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะไปแวะเวียนชมรถอีกคันหนึ่งนะครับซีรีส์สาม นะครับที่อยู่อีกห้องหนึ่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราสลับห้องกันแบบพอดีมากๆขอบคุณฟ้าฝนมากด้วยฮะที่ฝนไม่ตกลงมานะทำให้เราสามารถใช้ห้องได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากๆไม่ว่าจะเป็นห้องข้างในและห้องข้างนอกนะครับแล้วก็โอเคนะฮะอีกสักครู่หนึ่งนะฮะเรากำลังจะรถเข้าไปจอดข้างในนะแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับว่ากระบวนการต่อไปที่สำคัญของเรานะฮะในการทำเคลือบแก้วการอบอินฟราเรดสำคัญมากนะครับเรากำลังจะ พาไปท่านดูกันนะครับตอนนี้นะครับกำลังเอารถเข้าจอดนะแล้วก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับเครื่องอบอินฟราเรดของเรานะครับมีความปลอดภัยสูงมากเพราะว่าหนึ่งอยู่สูงนะฮะไม่ใช่นะครับอยู่ห่างจากตัวรถพอสมควรเลยนะครับ แม่ นี่ครับดูดิเงาไหม สีขาวเงามากนะสำหรับรถสีขาวนะฮะที่หลายๆคนนะคิดว่าจะทำให้มันเงา ยากเหลือเกิน ของเราทำได้แล้วนะครับทำได้แล้วทำได้ดีด้วยนะครับทำให้สีขาวของลั่นนะครับ นี่นะ เอาใหม่ อ่า พูดนะฮะ เอาตรง อ่ะตรงไหม ไม่ตรงนะครับ เอ่อมาทางนี้นิดนึงทางนี้นิดนึง โอเค เข้ามาเข้ามาทางนี้ มาเข้าไปนะครับ เราดูระยะให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ มานี้ พอเลย นี่คือการเช็คระยะของเรานะฮะนี่ไม่ว่าจะเป็นตรงไหนนะครับรถจะตรงสวยงามเรียบร้อยนะครับโอเคพอเลยนะครับแล้วก็เรากำลังจะชักหัวอบอินฟราเรดลงมานะครับผมขอปิดไฟตัวกระพริบก่อนเนี่ยตัวปัญหาคือตัวกระพริบตัวนี้นะฮะและเรากำลังจะเอารถคันนี้มาเข้าองค์อบนะครับสำหรับรถ บี เอ็ม Series ห้านะครับคันนี้ ห้าสามศูนย์ อี นะครับกับการเตรียมงานและการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับใช้เวลาในการทำประมาณสองวันนะครับไม่เกินจากตรงนี้นะฮะแต่ก็ รับรองว่างานดีทุกคันแน่ๆแล้วก็ที่สำคัญนะฮะสำหรับคันนี้นะครับที่เราเห็นว่าทำไมคันนี้ถึงได้เคลือบไวนะฮะเพราะว่าหนึ่งนะครับคันนี้เพิ่งออกมาเลยนะเพิ่งเพิ่งออกมาก่อนที่ที่จะมาที่ร้านเนี่ย เป็นหลักชั่วโมงเองนะคือรถลูกค้ายังเพิ่งได้เข้าบ้านมั้งแล้วก็หลังจากเข้าบ้านมาก็มาที่เราเลยนะครับต้องขอขอบคุณ ครอบครัวคุณปั๊บด้วยนะครับอันนี้ขอบคุณมากเลยขอบคุณพี่พี่โน้ตพี่โน้ตนะครับ ที่เลือกเรานะครับในการทำเคลือบแก้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Mega Ceramic Pro นะครับแพ็กเกจนี้นะครับทำให้รถสีขาวมีความเงา ได้จริงนะครับหลายๆคนคงสงสัยนะฮะว่าสีเงาไอ้สีขาวจะทำให้เงาได้ไหมอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เห็นกันทุกๆคนนะฮะสังเกตนะครับเครื่องอบของเราก็อยู่ห่างกับตัวรถประมาณเมตรครึ่งทั้งสองฝั่งนะครับทำให้ความปลอดภัยในการอบเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวไม่ต้องกลัวว่าสีเนี่ยจะไหม้นะครับไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะว่าน้ำยาอ่าน้ำยาของเราเนี่ยทนทานต่อจุดพวกนี้อยู่แล้วแล้วก็ตัว ตัวเครื่องอบเนี่ยเราอบอยู่ที่ประมาณครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับอบอยู่ประมาณสองครั้งเดี๋ยวเราก่อนกลับเราจะอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้นะครับมาตั้งกล้องกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับสำหรับใครที่วิ่งเข้ามาดูณตอนนี้นะครับทำงานกันแบบต่อเนื่องจริงๆจังๆเลยนะฮะสำหรับร้านเรานะฮะตอนนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับอันนี้ครับสามารถปรับ ปรับระยะลงมาได้อีกนะครับ ปรับระยะของอินฟราเรดลงมาให้มันเหมาะสมนะครับ โอเคนะสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วนะ เข้ามาติดต่อสอบถามกันได้เลยทีเดียวนะฮะ ซีรีส์สี่สปอร์ตนะครับอ๋อมีคนถามนะครับว่าเคลือบแก้วซีรีส์สี่สปอร์ตเท่าไหร่เดี๋ยวส่ง ไปให้นะครับเป็นเอ่อ เป็นไซส์ M นะครับอ่าเราพาไปดูกันอีกหนึ่งคันนะสำหรับ รถที่ทำการเคลือบอยู่นะตอนนี้ตอนนี้ร้านของเรารถแน่นมากนะครับตอนนี้ร้านเราเนี่ยรถแน่นจริงๆนะครับก็มีรถที่เข้ามาทำการล้างเคลือบนะครับอันนี้อันนี้รถของทางร้านนะครับ ล้างเคลือบนะครับอันนั้นว่า maintenance นะฮะอันนี้จะส่งวันนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ส่งนะครับเดี๋ยววันนี้ส่งวันนี้นะครับสำหรับ Audi เอ โฟร์ นะครับ กับอีกหนึ่งคันนะฮะเราพามาดูกันใกล้ๆกันก่อนสำหรับคันนี้เมื่อช่วงเช้าช่วงสายนะจะเห็นว่าเรา เคลือบล้อแม็กไปเรียบร้อยแล้ว ยกช่วงล่างล้างเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยยังไม่ได้เคลือบอีกสองเบอร์นะ คันนี้นะครับเป็น ซีรีส์ Super Coat นะฮะจะทำการเคลือบแก้วทั้งหมด สามถึงสี่ รอบนะครับ ตัวผิวเนี่ยสี่รอบเลยนะ ตัวล้อแม็กใช้ Aqua Coat Pro ในการเคลือบ ตัวกระจกนะครับ เอาตัวกระจกเฉพาะมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวสีรถเนี่ยอย่างที่บอกคันเนี้ยเพิ่งเคลือบได้เพียงเบอร์แรกเท่านั้นนะครับ อีกสองเบอร์พรุ่งนี้ทำพร้อมกันเลย แล้วก็วันสุดท้ายอีกหนึ่งเบอร์นะครับ ในเรื่องของการตรวจงานนะครับ ในส่วนนี้นะครับ จะบอกว่า บี เอ็ม Series สาม คันนี้นะครับขโมยซีนมาก จะบอกว่าโคตรเงานะครับสำหรับวันนี้นะมิกกี้ RPM Auto Detailing ขอพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ทำงานต่อนะครับ พรุ่งนี้จะมีอะไรเข้ามาอีกนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มิกกี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ